สวัสดีจ้า ยายออกมาเซเว่น ออกมาซื้อนมให้หลาน ไลน์บอกให้พ่อแม่เขาซื้อมา เขาก็บ่อ่านไลน์ ยายก็ปั่นจักรยานออกมาซื้ออยู่เซเว่นอยู่นอกแหละ รถมอเตอร์ไซค์ยายเพิ่นบ่ได้ชาร์จ แบตเบิด มาก็บ่ฮอดดอก แบตเบิดชาร์จก่อน ปั่นจักรยานมาเอานมกล่องให้กิน ดึกถิ่มให้หลาน มันบ่ได้กินเด้อ นมมันบ่เคยกินค่ะ มันกินแต่นมหั้นนะ มันบ่กินข้าว ก็เลยจำเป็นก็ได้ต้องได้ซื้อแหละ มันบ่กินแล้วได้ข้าว มันกินแต่ขนมช็อกโกแลต ขนมอื่นก็บ่กิน กินช็อกโกแลต นมนี่ เบิดนี่ 300 พี่น้อง ขวดนมนำซื้อใหม่ เห็นบ่ ซื้อให้หลาน พ่อแม่เขาบ่ซื้อ ไลน์ไปเขาก็บ่อ่าน ออกไปซื้อแหละยาย ปั่นจักรยานเมื่อยว่าซั่น มาห้องเซาแหกๆ มันบ่ได้คือรถขี่รถสามล้อยายเด้อ รถจักรยานมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ามันละสบายแท้ มันบ่ได้เมื่อย นั่งสบายแท้เด้อ บ่ได้ขี่จักรยานเหิงแล้วรถ มันสมาเมื่อย เด้นอนอยู่ฮะ ไก่ก็ 40 บาทนี่ น่องละ 20 บาท มันรับ มันกินอันนี้แหละนี่ ข้าวบ่กิน มันได้แต่มันกินไก่ ไก่ก็เลือกกินนั่นแหละ กินแต่จีกถิ่มเบิด กินแต่เนื้อนี่ เห็นบ่ อันนั้นมันนี่ มันสิถิ่มเบิดแล้ว มันสิฉีกกินแต่เนื้อ มันเลือกกินแต่น้อยขนาดเลยเด้นี่ หลานสาว 5 ขวบ นอนตี 1 ตี 2 ตื่นเที่ยง ติดโทรศัพท์ บ่เว้า 5 ขวบแล้วบ่เว้า บ่ได้ไปโรงเรียนเลยแหละ เขาบ่รับ ขนาดจ้างเดือนละหมื่นเขายังบ่รับ มันบ่จักเว้า บ่จักขี้จักเยี่ยวเด้สัก เขาก็บ่รับแหละ มันบ่คือบ้านเฮาเด้ บ้านเฮานั่งเฝ้าได้เนาะ แถวอีสานเฮานั่งเฝ้าได้ ลูกเฮานั่งเฝ้าจนว่ามันติดพุ้น ติดหมู่แล้วก็บ่ได้เฝ้าละบาดนี้ อยู่กรุงเทพฯ มันบ่มีไผเบิ่งให้เจ้าแล้ว คันบ่จักความเลย คันเข้าโรงเรียนบ้านเฮามันเว้าแล้วป่านนี้ ยายก็อยากเอาเมือเข้าโรงเรียนอยู่บ้านด้วยนะครับ จะได้ปะทางนี้ก็บ่ได้ บ่มีไผนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้พ่อเฒ่ามืดกินบาดนี้ จะเมือพาหลานเรียน เพิ่นบ่มีไผอันซักผ้าซักแพรนึ่งข้าวนึ่งน้ำให้พ่อใหญ่มืดกิน ลาวอยู่ผู้เดียวลาวก็อยู่บ่ได้แหละเนาะ ลาวก็อยู่นำเมียลาวเลย เมียลาวเฮ็ดให้คู่อย่างให้ เมียลาวซักผ้าซักแพรเฮ็ดให้คู่อย่างเตรียมเบิด ตื่นมาลาวมีหน้าที่กินกาแฟ กาแฟก็ส่งให้เรียบร้อย ลาวก็อยู่บ่ได้แล้วผู้เดียว คันสิพาหลานเมือเรียนก็ได้ บ่ได้ดอก เรียนกรุงเทพฯเขาบ่รับ